ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเนื่องจากมียูทูบเบอร์บางท่านเนี่ย มาสั่งสอนผม นะครับ มาสั่งสอน ผมเองไม่ได้ไปมองยูทูบเบอร์ท่านนี้หรอก นะครับ ว่า เขาเป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อน นะฮะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ผมเปรียบเทียบว่า อีแล้งเนี่ยมันเข้าใจตัวมันเองว่ามันยิ่งใหญ่ไง เพราะตัวมันใหญ่ มันก็เลยคิด ว่าตัวมันใหญ่ นะฮะ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน อย่าได้ออกมาสั่งสอนใคร ท่านจะเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนผมปีหนึ่ง ทำมาหลายพันคลิป ผมเองเพิ่งจะทำคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเพราะผมทำไม่เป็น นะครับผมทำไม่เป็น นะฮะ ท่านกับผมไม่รู้จักกัน อย่าเอารูปผมไปแปะลิงก์โฆษณาว่าจะพูดถึงผมเพื่อไปเรียกยอดไลค์ ไม่ดี อย่าทำ ผมไม่ไปเสือกเรื่องของคุณคุณก็อย่ามาเสือกเรื่องของผม ผมไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ผมตั้งใจทำยูทูบเบอร์เนี่ยเพื่อจะเล่าเรื่องประวัติผมอะไรผม ในอดีตเป็นตอนที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ไปถึงตอนที่50หลังจากที่ผมเคยให้สัมภาษณ์คนนั้นคนนี้มันข้ามไปข้ามมาแล้ว เพื่อจะให้ลูกหลานผมเนี่ยเอาไว้ฟัง ตอนผมตายไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปเล่าไม่ต้องไปทำหนังสือ งานศพให้มันเปลืองเงิน ก็สวดวันที่1ที่2ที่3ก็เปิดนี่ไปนะใครอยากรู้จักประวัติพ่อก็ จบงานก็จบไปเผาไป นะครับ คือคุณเนี่ยจะเอารูปผมไปทำมาหาแดกเนี่ย แต่มาพูดกันแนะกันแหนเนี่ยไม่สมควรหนึ่งคุณอ่อนกว่าผม นะครับ คุณเกาะกระแสไปเรื่อยผมไม่ต้องการความดัง ถ้าผมต้องการความดังเนี่ยผมมีคนติดตาม TikTok ผมเนี่ย500,000 กว่าเกือบ600,000แล้วเนี่ย ผมไม่มาทำ YouTube ไม่มาพูดใน YouTube ซึ่งมีคนติดตามแค่ 50,000 น้อยกว่า10 เท่า นะครับ แต่ว่าผมพูดใน YouTube แล้วเนี่ยมันก็บันทึกเลยผมก็มาเปิดดูได้เปิดฟังที่ผมพูดได้อะไรได้ นะครับคุณเป็นใครไม่รู้คุณเพิ่งรู้จักผมเมื่อเดือนที่แล้วพูดชื่อผมนามสกุลผมยังไม่ถูกเลย แต่เอารูปหน้าผมไปแปะโปรไฟล์ทำไมว่าจะพูดผม ผมไม่ได้ยูทูบเบอร์ไม่ได้ทำมาหาแดกแบบคุณ นะครับ ผมมีบำนาญกิน ฐานะผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรถึงผมจะทำมาหากินกระจอกแค่เปิดร้านอาหาร มีกำไรเปิดคลินิกมีกำไรบ้างนิดๆหน่อยๆผมก็สุขใจผมนะ ผมมีพรรคมีพวกผมจะหาเงินสัก10 ล้านเนี่ยไม่ต้องทำมาหาแดกอย่างได้เลย ยกโทรศัพท์บอกคนนั้นคนนี้เขาก็เอามาให้ผมแล้ว เพราะเขาจริงใจกับผม นะครับอย่าไปหัดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะครับ ผมแย่กว่าคุณหน่อยนะคุณบอกคุณจบด็อกเตอร์ แต่ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์ที่ไหนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์มันเยอะนะฮะ ผมไม่รู้จักคุณนะคุณอย่ามายุ่งกับผมต่อไปจำไว้ ผมไม่เสือกเรื่องคุณก็อย่ามาเสือกเรื่องผม นะครับ อินทรีกับอีแร้งมันต่างกัน คุณจำเป็นต้องทำ YouTube เพื่อให้มันมีรายได้เข้ามา ผมเองเนี่ยทำ YouTube เนี่ย จะมีรายได้ไม่มีรายได้ผมไม่ได้สนใจผมก็เล่าเรื่องของผมไปไม่ต้องไปเกาะประเด็นดังประเด็นเด่นอะไรนะครับ ผมมีรายได้แล้ว1 เหรียญ54 เซนต์เท่ากับ100 บาท พูดมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะฮะ แต่ผมมีความสุขของผมไงความสุขคนเราแตกต่างกัน แต่ใจผมจริงๆเลยเนี่ย ผมไม่อยากเป็นทั้งนกอินทรีและอีแร้งนะ ผมอยากเป็นนกกระจาบ หนึ่งนกกระจาบเนี่ย นกอินทรีมันไม่บินมาเฉี่ยวนกกระจาบฮะ และนกกระจาบมันใช้ชีวิตพอเพียง มันกระจอก มันก็เชี่ยวไป ฉีกเศษใบไม้ มาทำรังมัน มันก็มีลูกมีเมียออกไข่มามีลูกมันก็ไปหาอาหารหาหนอนหาแมลงมาป้อนลูกเมียมัน มันทำรัง รังมันไปห้อยอยู่กับกิ่งไม้ น่ารักผมชอบดูนกกระจาบทำรังที่บ้านผมมี และตัวเมียเนี่ยมันจะทำเป็นปล่องลงข้างล่างด้วยนะเป็นปล่องลงข้างล่าง เพื่อกันงูเวลางูจะเข้าไป แล้วมันให้ตัวเมียอยู่นะในรังนะฝนตกก็ไม่เปียก ส่วนไอ้ตัวผู้ก็มาทำรังอีกรังหนึ่ง นะครับแล้วมันจะมีคอนเกาะตัวผู้จะไม่มีกรวยอยู่หน้าเพราะมันต้องเฝ้าระวังเวลางูเขียวส่วนใหญ่จะเป็นงูเขียวหางไหมจะเข้าไปกินไข่นกกระจาบมันจะบินจิกตีอยู่นะฮะ สมัยเด็กๆเนี่ยพอมันจิกตีงูเขียวบางทีไปเจองูเขียวหางไหมตัวใหญ่ๆมันก็สู้ไม่ได้ผมก็ต้องเอาหนังสติ๊กยิงงูเขียว เพื่อจะช่วยนกกระจาบมันก็เป็นความประทับใจตั้งแต่เด็กเพราะผมยิงหนังสติ๊กแม่น เด็กๆบ้านนอกชนบทจะยิงหนังสติ๊กแม่นกันทุกคนแล้วครับ เขาจะปั้นกระสุนใช้ดินเหนียวมาปั้นกระสุนกันอะไรกันนะครับยิงกันนะครับ และพี่เลนยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ แบ่งข้างยิงกันนะครับระหว่างเด็กบ้านเหนือบ้านใต้ เอากระสุนยิงกันใช้ บันไดโบสถ์ทางขึ้นโบสถ์วัดพนมเศษเหนือเป็น ที่กั้นดีไม่โดนกันตาแตกนะโดนตัวกันผมก็อยู่ฝ่ายบ้านเหนือเพื่อนก็อยู่ฝ่ายบ้านใต้กระสุนคนละ100 นัดยิงกัน100 ลูกยิงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หัวไม่แตกเพราะเรามีกติกาว่า เราไม่ใช้กระสุนดินเหนียวที่ไปตากแห้งแล้วนะจะเป็นดินเหนียวหมาดๆนะครับแล้วไม่มีแว่นป้องกันสายตานะดีว่าตาไม่บอดนะครับ ผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้ นะฮะ ลูกศิษย์ก็ ส่งมาให้ดู ผมว่าเอ๊ะ คนที่จะมาบอกผมเนี่ย คุณไม่ได้แนะนำผมด้วยความเคารพศรัทธาพูดสองแง่สองง่าม ทำตัวเป็นอีแล้งเนี่ยอย่ามาสอนอินทรีบินเลย มึงก็บินไปแบบอีแล้งมึงเถอะ เห็นหมาเน่าตรงไหนก็ไปเกาะกระแสเขา เห็นลุงพลดังก็ไปเกาะกระแสลุงพล นะครับ เพราะนั้นเนี่ยทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน อย่ามาก้าวล่วงกันผมยังไม่ไปสอนคุณเลย ผมในชีวิตไม่เคยไปแจ้งความใคร ไม่ต้องการความดังกะกระแสลุงพลอะไรทั้งนั้น เขาเชิญผมไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคดีที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้ว ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตามความเห็นตามประสบการณ์ผม แต่ไอ้อนุชิตไอ้ธนันดร กับ อีนางฟ้ามาด่าผมสาดเสียเทเสียเปลี่ยนหน้าผมอะ ผมก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี นะฮะ ผมไม่ได้ไปด่าเขาก่อน มันไม่เข้าท่า นะครับแต่นี่เขาออกมา สำนึกผิดผมก็เป็นคนที่ ไม่ได้ใจคอโหดร้ายไส้ละกรรม